กับเขาลอยครับแอมตาซินมีรางวัลมอบให้1หนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มแล้วนะครับยกแรก
ผลหรือไม่ครับเป็นคำตอบที่เราต้องหาไปพร้อมๆกันน้ำเต้าทอง MJ Fight Point มวยไทยยิมยก 3 ครับ
2 ปอนด์นี่แหละครับ2 ปอนด์นะครับกับมวยเวทประมาณ100 ปอนด์ต้น
กับสิงห์ทองน้อยวันนี้ได้เปรียบน้ำหนัก2 ปอนด์ด้วยนะครับ
ราชดำเนินยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมโอ้ยบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลนะครับต้องขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่2ปล่อยตัวออกมานี่ออกมาเดินเปิดเกมเลยนะครับสิงห์ทองน้อยมีแข้งซ้ายแล้วก็วงในเอาละครับเริ่มจะจับแบบนี้แล้วครับชิงกันออกครับ
มวย
ชกตามใจลูกพี่ทั้งสองฝ่ายเลยครับดูนี่ไฟแดงเสียฟรี
เก่าแล้วครับหลักเหลี่ยมดักออกแข้งแทงเข้าแต่ว่าสิงห์ทองน้อยไม่
น็อตใหม่พยายามจะเว้นระยะห่างแม่โดนหมัดมาครับบวกศอกโอ้หนักหนักตั้งแต่ต้นเกมครับนายขวางไว้ขวางไว้มาลูก
น็อตใหม่แม่โอ้ยดูครับน็อตใหม่นี่จัดจ้านอยู่แล้วครับ
ครับนะครับวันนี้ก็ถือว่ามานิ่งโอ้สิงห์ทองน้อยเบียดก็ได้เหมือนกันนะครับเบียดอีกแล้วนะครับโอ้ เอาละครับนี่คู่แรกนะครับ
324 นะครับขอบคุณบริษัทโยซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชนสตาร์ททุกวันไปกับเราสตาร์ททุกวันประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับขยับเข้าไปนี่มีซ้ายได้สวยๆด้วยนะครับน็อตใหม่ชกในเกมตั้งรับแล้วก็คอยเกี่ยว
นี้ใช้ฝีมือเต็มรูปแบบน็อตใหม่แม่ต้องมีศอกมีเข่าสิงห์ทองน้อยอาศัยมาลูกหนักแม่แต่ว่าลูกขวางของน็อตใหม่แม่นี่ครับโอ้โหมือแกยังมีสวนศอกเลยครับ
เข้าไปให้ครับ ดูนี่ครับ เอ้านี่
ว่าจังหวะสองฝีมือนี่มาดูน็อตใหม่แกเตะได้ทั้งตีนหน้าตีนหลังอะครับอ้าวไกลหัวใจนี่ครับหมัดโอ้โหบวกศอกกันเลยครับ
นะครับมาจะเข้าไปจากขวานี่จังหวะหลวมนี่โอ้นี่ครับเรียบร้อยเลยครับเพียลี
โอ้
ผลครับคู่เปิดหัว น็อตใหม่ JP Power ครับได้รับการชูมือไปนะครับ